วันนี้ผมจะเดินทางไปพักที่เขาชะเมาจังหวัดระยองนะครับ ก่อนพักก็จะแวะไหว้พระที่วัดละหารไร่นะครับ เป็นองค์หลวงปู่ทิมนะครับ ที่ใกล้ๆกับ เขาชะเมานะครับ
เพื่อให้พี่น้องได้มาร่วมบุญร่วมกุศลนั้น
นี่เป็นบริเวณวัดนะครับ
วันนี้เป็นวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวานะครับ ปี หกสี่ ส่งท้ายปีเก่าก็จะมี ญาติโยมนะครับ ผู้มีจิตศรัทธามาแวะทำบุญเยอะแยะเลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็จะมองเห็นองค์หลวงปู่ทิมนะครับ เดี๋ยวผมก็จะเข้าไป ไหว้พระ นะครับ ปิดทองอยู่ด้านในตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วผมก็จะ ขึ้นไปไหว้ องค์หลวงปู่ทิมองค์ใหญ่นะครับ อยู่ด้านบนนะครับ เพื่อเป็นสิริมงคลนะครับ ภายในบริเวณวัดก็จะมีที่จอดรถกว้างขวางนะครับ รอบด้านก็จะมีที่ขายของนะครับ จากนั้นผมก็จะเดินทางต่อไปที่เขาชะเมานะครับ เพื่อเข้าห้องพักนะครับ
สวัสดีครับ พอดีผมจะมาที่พัก จองที่พักไว้
อ๋อจองบ้านไว้ใช่ไหม
ครับผม บ้านพักสองหลังนะครับ อ่าโอเคครับมาแสดงตน แสดงวัคซีนได้เลยครับ ใครจะมาพักอุทยานนะครับ ให้ดูด้วยนะครับไม่ใครไม่มีเจ้าหน้าที่ไม่พักนะครับ แสดง
ครับผม ก่อนเข้าพักนะครับ ก็แสดงเอกสารการ ฉีดวัคซีนป้องกันโควิด ด้วยนะครับ
ก็จะเป็นบ้านพักนี้นะครับ จะมีห้องแอร์ติดกับป่า นี่ห้องพักอุทยานนะครับ
มีสองเตียงนะครับ เตียงละสองคนนอนได้สี่คนนะครับ
มีที่นอนให้อย่างดีเลย เป็นห้องแอร์ มีโต๊ะแป้งมีน้ำสี่ขวด มียา มีอะไรมีอันนี้นะครับมียาให้ด้วยครับอุทยาน ชาติ อันนี้เป็น อันนี้เป็นห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำมีสองห้องนะครับ น้ำมีสองห้องนะครับอ่าโอเค ห้องน้ำก็โอเคครับระดับอุทยานแห่งชาตินะครับ ห้องน้ำมีสองห้องนะครับ มีกาต้มน้ำร้อนให้ด้วย มียากันยุงมีซิงค์ล้างจาน อุทยานนะครับ หลังที่ผมพักก็จะติดกับป่าแบบนี้นะครับ บรรยากาศตอนเย็นนะครับห้าโมงครึ่ง ร้านค้าต่างๆก็จะปิดไปนะครับห้าโมง ห้าโมงเย็นอุทยานปิดนะครับ จะมีเฉพาะนักท่องเที่ยวที่มากางเต็นท์นะครับ บรรยากาศก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ หลังห้าโมงเย็นไปแล้ว ที่จอดรถก็จะโล่งเลยนะครับ ไม่มีรถจอดแม้แต่คันเดียวนะครับ ใครจะมากางเต็นท์ก็ได้นะครับช่วงเย็นๆ นี่เป็นลานกางเต็นท์นะครับ พอตกตอนเย็นมาก็เงียบสงบดีนะครับ กฎเหล็กที่นี้นะครับก็จะมีข้อห้ามนะครับห้าม ดื่มสุราในอุทยานแล้วก็ ห้ามนำสัตว์เลี้ยงเข้ามาเลี้ยงด้านในนะครับถ้า เจ้าหน้าที่ ค้นเจอการดื่มสุรานี่ก็จะโดนยึดแล้วก็ตักเตือนนะครับนี่กฎเหล็กเลยนะครับ ก็ดูลานกลางเต็นท์ก็จะเงียบๆหน่อยนะครับก็จะห้ามส่งเสียงดังด้วยนะครับ หลังจากสี่ทุ่มไปนะครับ ตรงลานกลางเต็นท์และก็บ้านพักอุทยานจะห้าม ปิ้งย่างเลยนะครับเขาก็จะมีส่วนเฉพาะ ก่อไฟปิ้งย่างให้นะครับเป็นซุ้มเป็น ที่ ปิ้งย่างต่างหากนะครับเวลาจะกินก็เอามากินที่เต็นท์ได้นะครับแต่ว่าห้ามปิ้ง ย่างตรงที่เต็นท์เลยนะครับนี่คือเป็นกฎระเบียบนะครับถ้า ใครที่จะคิดว่ามา ดื่มสุรามาสังสรรค์ส่งเสียงดังก็คือ ไม่สามารถที่จะทำได้นะครับในอุทยาน เขาชะเมาเลยครับนี่คือเป็นกฎเหล็กเลยนะครับ ถ้าเจ้าหน้าที่เจอก็จะ โดนยึดนะครับ ก่อนเข้ามาเขาก็จะตรวจค้นอยู่แล้วนะครับถ้าเกิดว่าใครมีเหล้าเข้ามาก็จะยึดไว้ที่ทางเข้าเลยนะครับพอขากลับถึงจะไปเอาคืนได้ที่ ทางเข้าประตูนะครับใครที่จะมาพักผ่อนจริงๆนะครับที่ชอบความสงบก็ แนะนำที่นี่นะครับถ้าใครคิดว่าจะมาดื่มเหล้าแล้วก็ส่งเสียงดังเฮฮาปาร์ตี้คือไม่แนะนำสถานที่แห่งนี้นะครับส่วนบ้านพักก็จะอยู่ห่างกันประมาณ ยี่สิบเมตรนะครับแต่ละหลังแต่ละหลังนะครับ สิบเมตรยี่สิบเมตรนะครับห่างกันนะครับ ก็จะเป็นหลังใครหลังมันนะครับ สะดวกสบายนะครับเงียบสงบนะครับ ที่จอดรถก็จอดใต้ถุนบ้านพักได้เลยนะครับ
สวัสดีครับวันนี้มาบ้านพักอุทยานครับเขาห้ามกินเหล้าเซ็งเลย เซ็งเลยไม่ได้กินเหล้าเลยเดี๋ยวไปกินชายหาดนะครับ เดี๋ยวไปกินชายหาดนะครับ
ทำไมยูทูบเบอร์สองคน
มีแต่โอ้ยแล้วก็ซาโดซาโดครับบ้านพักอุทยานครับแอร์เย็นเฉียบครับไม่มีตู้เย็นนะ เออดูก่อนมีตู้เย็นนะครับ ดูก่อนนะครับ แอร์เย็นเฉียบ ใครจะมาพักก็มาพักนะครับ มีน้ำให้สี่ขวดแล้วก็มีห้องครัว ส่วนฝั่งโน้นก็เป็นบ้านพักอุทยานบ้านพักละ หนึ่งพันสองร้อย บาท มันจะติดอย่างนี้นะครับ ติดวิว แดดก็จะส่องหน่อยเย็นๆ ตกเย็นมาก็ ล่อหมูกระทะนะครับ หมูกระทะ ส่งท้ายปีเก่า ต้อนรับปีใหม่ โออิชิแล้วก็ น้ำ
อร่อยปะท่านเบิร์ท่านเบิร์บอกว่าให้กิน
ได้
อร่อย เอาผักลงก่อน เบิ่งนะก็แม่นำพูดแตก
สองนิ้วหน่อยเออ
ต้องเป้ามันบอกน้ำล้น นิ้วน้ำล้น
หมูกระทะครับ หมูกระทะอุทยานแห่งชาติเขาชะเมา
หมูกระทะก็เตรียมมาจากที่บ้านนะครับนี่คือเตรียมมาจากที่บ้านนะครับเพื่อ อ กินกันนะครับ นี้ก็เสียบกระทะได้นะครับเสียบเตาไฟฟ้าได้เจ้าหน้าที่อุทยานอนุญาตให้นะครับ ก็คือ อไม่ อนุญาตให้ก่อไฟนะครับแต่เสียบกระทะได้นะครับอ่าก็ขอกินก่อนนะครับกินเสร็จแล้วก็จะเข้านอนนะครับพรุ่งนี้เช้าเจอกันครับผม สวัสดีปีใหม่นะครับ ตอนเช้านะครับวันที่หนึ่งมกราคมสองห้าหกห้านะครับตื่นเช้ามาก็ มาฟังเสียงนกร้องนะครับในอุทยาน
ตื่นเช้ามามีแต่เสียงนกร้อง อากาศกำลังสบายสบายช่วงเช้าๆแต่ว่าตอนกลางวันจะร้อนหน่อยนะครับ เป็นอุทยานแห่งชาติ เขาชะเมา
เดี๋ยวผมจะขึ้นไปน้ำตกนะครับ กวางป่า นี่เป็นสตาฟนะครับ เป็นขนจริงนะครับ น่าจะโดนยิงมา เราเจ้าหน้าที่ จับได้นะครับ มาสตาฟไว้นะครับ นี่ของกลางที่ยึดจากผู้กระทำผิดนะครับ เป็นช้าง เป็นลูกช้าง ช้างป่า นี่เป็นกระทิงนะครับที่ คนเข้าไปล่านะครับแล้วก็ยึดได้นะครับ ดูพวกกระดูก นี่ยังเป็นลูกช้างอยู่เลยนะครับตัวเล็กโดนล่านะครับ ซึ่งน่าสงสารมากนะครับ ฉะนั้นพวกเราอย่าล่าสัตว์ป่ากันนะครับผิดกฎหมายนะครับ ตรงนี้จึงมีจุดคัดกรอง ลงชื่อจุดคัดกรองก่อนนะครับ
เดินมาถึงตรงนี้รู้สึกเย็นสบายนะครับ ทั้งหมดจะมีเจ็ดชั้นนะครับ นี่ชั้นที่หนึ่งชั้นที่สอง ชั้นที่สามพันสองร้อยหกสิบ ที่สี่ ที่ห้าพันสี่ร้อยเมตร สองพันเมตรก็สองกิโล มาถึงชั้นเจ็ดนะครับ เดี๋ยวเดินต่อว่าจะไปถึงกี่ชั้นนะครับ เดินมาถึงตรงนี้รู้สึกเย็นสบายนะครับอากาศดี อันนี้ก็เก้าโมงครึ่ง มีต้นไม้ใหญ่ด้วย ตรงลำธารนะครับประมาณสามร้อยเมตรก็จะมี ศาลเจ้าพ่อทองด้วยนะครับ เดี๋ยวจะขึ้นไปชั้นหนึ่ง เดินถึงไหมนะครับแค่นี้ก็เหนื่อยละ ช่วงปีใหม่ยังมีน้ำให้เห็นอยู่นะ วันที่หนึ่งมกรา สองห้าหกห้านะครับ ไป
เอาบ่ได้เอามานำเป็นไง
นี่ครับมาอยู่ตรงนี้ก็จะมี ที่นั่งเล่นด้วย มีศาลาสายทาน ต่างๆนะครับไว้ให้นักท่องเที่ยวนั่งเล่นนะครับ ชมบรรยากาศ
ไปกับแม่แล้วแม่มันโอ้แค่นี้แหละลูกแม่เดินไม่ไหวแล้วแม่ปวดเข่า
จะมีที่เล่นน้ำเลย
ตรงจุดนี้ก็สามารถที่จะ นำอาหารเข้ามาทานได้นะครับ
อืม อันนี้มีด่านด่านกักอาหาร คือไม่ให้เอาอาหารขึ้นไปใช่ไหมครับผมอืม
ทานบริเวณนี้
อ๋อบริเวณนี้ใช่ไหม
นอกจากน้ำดื่มครับขึ้นไปได้ครับ
อ๋อขึ้นไม่ได้เดี๋ยวกลัวนักท่องเที่ยวเป็นลม กินน้ำตก
ข้างบนไม่มีน้ำดื่มขายนะครับ
<laughs>
น้ำจะมีบริเวณนี้นะครับ
อ่า อ่าไป อ่า อ่า อันนี้ยังไม่ถึงชั้นหนึ่งใช่ไหมเนี่ย อ๋อ ขอบคุณครับขอบคุณครับ อันนี้ยังไม่ถึงชั้นหนึ่งนะ เราก็จะอยู่ประมาณนี้แหละ อ่า ด่านกักอาหาร อืม ใครมีขนมอยู่ในกระเป๋าให้ออกมาโดยด่วนเลย อ่า อืม ห้ามเอาขนมขึ้นไปด้วย
มา
ก็จะเดินขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะมีหลานสาวนะครับ นำทางขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ทางเดินก็จะขรุขระนิดหนึ่งนะครับ เป็นก้อนหินนะครับ เป็นป่าก้อนหินนะครับ
โอ้ เดินมาถึงนี้เหนื่อยเลยครับ อันนี้ วังมรกต ขึ้นไปวังวังมัจฉา โอ้ นี่ชั้นไหนแล้ววะเนี่ยมาโอ้ เพิ่งถึงวังมัจฉานะครับพี่น้อง ว้า ว้า
โอ้ ปฏิฆา
ห้ามจับ
ห้ามลงเล่นบริวารอันบริ
ปลา เออ ดู จะเห็นเป็นสะพาน นะครับ
ว้าว ไม่เห็นมีอะไรเลย
เป็นสะพาน วังมัจฉานะครับ
มันจริงๆ
โอ้ กว่าจะถึงตรงนี้
ปฏิโทษ
นี่ชั้นที่เท่าไหร่ไม่รู้เนี่ย อืม ฮะ ครับเราอยู่ชั้นสอง อยู่อยู่ชั้นสอง เออ เออ เออชั้นหนึ่งเลยมาแล้ว
อย่างว่าตั้งหน้าสามสอง เรียกว่าสูง
โอ้ โอ้ โอ้เหนื่อย นี่ สะพานนี้ชั้นสอง ชั้นหนึ่งเราผ่านมาแล้วนะครับ ชั้นสองสงสัยคงพอแค่นี้แหละแล้วก็ลง ไม่ไหวแล้ว แล้วก็มีนี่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  โอ้ ธรรมชาตินะครับ แมลงมุมนะครับ ยังเป็นธรรมชาติอยู่ครับมันเกาะที่ เกาะที่ เรายึดสะพานนะครับ นี่ครับ มันจะดักเหยื่อ แมงมุม แมงมุมยักษ์ ธรรมชาติล้วนๆนะครับ ที่มีนักท่องเที่ยว เหนื่อยพอสมควร แต่ก็ได้กำลัง ใช้ได้ครับ ถ้าขึ้นไปปีนตรงเขานี่จะมี อ่าเส้นทาง ศึกษาธรรมชาติครับผาหมีหินวานนะครับ นี่ครับ ท่าทางจะขึ้นไม่ไหวแล้วนะครับ จะลงไปดูปลาครับ นี่เป็นปลาพวงทองนะครับ เดี๋ยวจะลงไปดูนะครับ อยู่ชั้นสอง เหนื่อย ระวังลื่นนะ ระวังลื่น รองเท้าต้องดีๆหน่อยนะครับ
ตรงนี้น้ำก็เยอะ
ปลาพวง ธรรมชาตินะครับ
โอ้โห โอ้โห ตัวนั้นใหญ่มาก น้ำดู โอ้ โอ้
เป็นโขดหินนะครับ ก้าวขาไม่ไหว ต้องค่อยๆเดิน เป็นน้ำตก อุทยานแห่งชาติเขาชะเมาเขาวง เป็นธรรมชาติที่สวยงามมากครับถ้าใครยังไม่เคยมาก็ ลองมาเที่ยวกันดูนะครับ เดี๋ยวเอากุญแจบ้านพักไปคืนเขาก่อน คืนบ้านพัก
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับปิดทริปเขาชะเมา